Society Detox สังคมดีเริ่มที่ตัวเรา สวัสดีครับ อยู่กับผมอ้ำศุภกรนะครับ ในรายการ Society Detox นะครับ ล้างพิษสังคมกันครับ เพราะสังคมดีเริ่มต้นที่ตัวเรานะครับ เราจะมาพูดคุยหลากหลายประเด็นมากมายนะครับ ที่เป็นปัญหาของสังคม แต่นอกจากการพูดคุยเรื่องปัญหาแล้วเนี่ย เราอยากจะพูดคุยถึงเรื่องการ next step ต่อไปที่มีการลงมือทำจริงนะครับ มีการแก้ไขปัญหาจริงๆ จากหน่วยงานองค์กร กลุ่มธุรกิจต่างๆ หรือแม้แต่ตัวบุคคลที่มีความคิดริเริ่มจะช่วยเหลือสังคมในเรื่องอะไรบางอย่างนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคนทำแอปครับ ซึ่ง เอ่อ developer เหล่านี้เนี่ยเขาทำออกมาแบบในรูปแบบของการไม่แสวงหาผลกำไรซะด้วยนะครับ ด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับ โควิด สิบเก้า เนี่ยอยู่กับเรามาปีกว่าๆแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ไปไหนสักทีนะครับ แล้วก็สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยมีมากขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่คนกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยสร้างมินิแอปพลิเคชันที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ผ่าน ไลน์ นะครับ แอปพลิเคชัน ไลน์ เมื่อกด add เข้าไปเนี่ยผมลองเป็นหนึ่งใน user ของเขานะครับ interface เหล่านี้เนี่ยใช้งานได้ง่ายมากนะครับ สามารถค้นหาโรงพยาบาลได้นะครับ สามารถดูว่าผู้ป่วยที่มีความเสี่ยง หรือว่าเป็นผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่บริเวณไหนในรอบๆข้างของเราบ้างนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้นะครับ คือกลุ่มพัฒนาจาก Mapspedia จำกัดนะครับ หรือผู้พัฒนา มินิแอปพลิเคชัน Away โควิด สิบเก้า นะครับ ผมได้พูดคุยหลากหลายประเด็นมากกับทีม Developer นะครับ พวกเขาเนี่ยมีความตั้งใจที่อยากจะช่วยเหลือสังคมอย่างสุดความสามารถนะครับ มีการอัปเดตรูปแบบกันแบบเรียลไทม์นะครับ เอาข้อมูลจากกรมขนส่งเนี่ยมารีตัวของเซิร์ฟเวอร์อยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วผมเห็นความตั้งใจผ่านแววตาของพวกเขาอย่างเต็มที่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีบางกระแสนะครับที่มองว่า เออแอปพลิเคชันตัวนี้เอาข้อมูลของคนเนี่ยไปใช้งานทำเรื่องอื่นหรือเปล่า แต่วันนี้เรามาจะมาตอบชัดกันทุกประเด็นนะครับ ว่าแอปพลิเคชันตัวนี้กำเนิดมาจากความตั้งใจใด มีสิ่งใดบ้างที่เขาตั้งใจจะให้เป็นในอนาคตนะครับ และ next step ต่อไปของ Mappedia กับ Away COVID จะเป็นอย่างไร ยังไงวันนี้เราลองไปฟังกันครับพี่ๆจากทีมงาน Mappedia นะครับ พี่ชัยนะครับ คุณชิงชัย หุมทองนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทนะครับ ผู้พัฒนา Away COVID สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเค แล้วก็ต่อต่อกันเลยนะครับ พี่นุ้ยนะครับ คุณธีรยุทธ์อินจันทร์นะครับ โปรแกรมเมอร์ของ Away COVID นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ และสุดท้ายนะครับ พี่อ้นนะครับ คุณชานนท์กิจจารักษ์นะครับ ผู้จัดการนะครับ จัดการข้อมูลผู้ป่วยของ Away COVID สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ ทำงานกันเหนื่อยไหมครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ ในการทำงานน่าจะไม่ไม่ไม่ค่อยหนักมากละแต่จะหนักในส่วนของการรวบรวมแล้วก็การทำข้อมูลเพื่อที่จะอัปเดตสถานการณ์ต่างๆซะมากกว่าครับในช่วงนี้แล้วก็
อืม โอเคครับ
ล่าสุดก็มีปล่อยฟีเจอร์ที่เป็นในเรื่องของพวกบันทึกและตรวจสอบ Timeline Tracking น่าจะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ที่ใช้กันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม โอเคครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมอยากจะชวนพวกพี่คุยกันต่อเนื่องนะครับ นอกจากเรื่องคอนเซปต์การใช้งานของแอปเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะชวนคุยในเรื่องของสภาพจิตใจของพวกพี่ๆด้วยละกันนะครับ ที่ออกมาทำงานบางอย่างเพื่อสังคมนะครับ สร้าง Impact บางอย่างเพื่อช่วยเหลือสังคมนะครับ ตามคอนเซปต์ของรายการของเราเลยนะครับ สังคมดีเริ่มที่ตัวเราเนี่ย จริงๆแล้วผมว่าพี่ๆเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะอุทิศบางอย่างเพื่อทำสิ่งที่มันมีค่าต่อสังคม และผมขอชื่นชมก่อนเลยครับ อย่างแรกนะครับ ก็ปัจจุบันเท่าที่ผมทราบนะครับ พี่ๆ เอ่อ พวกพี่เนี่ยมีผู้ ผู้ใช้งานแอปพลิเคชันอยู่ประมาณ สี่ ล้านคนถูกต้องไหมครับ โอเคนะครับ แล้วก็จุดประสงค์หลักของพี่นะครับ ในการสร้างแอปนี้ขึ้นมาเนี่ยคืออะไรครับ ตั้งแต่ณ day one เลยก็ได้
จุดประสงค์หลักแรกๆนะครับตอนที่เราทำแอปพลิเคชันตอนนี้ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อว่า Away COVID อะไรเงี้ยนะครับก็คือมันเริ่มจากในส่วนของการเข้ากิจกรรม
อืม
เอ็น ยู เอ็กซ์ ไลน์ ของ
ครับ
ของในโปรแกรมระหว่างที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับพอดีเราทำสตาร์ทอัพอยู่ที่ในส่วนของมหาวิทยาลัยที่เป็นเป็นการบ่มเพาะอยู่ในส่วนของอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็จะมีกิจกรรม เอ็น ยู เอ็กซ์ ไลน์ Mentorship Program ตัวเนี้ย
อืม
ที่ทางมหาวิทยาลัยร่วมกับ ไลน์ ประเทศไทยจัดกิจกรรม Hackathon นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างไอเดียนะครับก็คือในกิจกรรมนี้เขาก็จะแยกเป็นเป็นสองส่วนเนาะมีส่วนที่เป็นทีมนักศึกษากับทีมผู้ประกอบการนะครับเราก็ลงลงแข่งขันในส่วนของทีมผู้ประกอบการเพื่อที่จะนำเสนอไอเดียของเราโดยจริงๆพื้นเราก็ทำในในส่วนของทางด้านแอปพลิเคชันทางด้านแผนที่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราเราใช้พวกที่เป็น
ครับ อืม อืม อืม
Open Source จี เอส ที่ที่ใช้ในการทำแผนที่เป็นเป็นหลักอยู่ละนี้ก็ประกอบกับที่แบบอ่า ไลน์ เนี่ยเขามีแพลตฟอร์มตัวหนึ่งที่เป็น ไลน์ ไลน์ โอ เอ เนาะแต่ทีเนี้ยเขาก็จะมี เอ พี ไอ ในส่วนของการทำแอปพลิเคชันบนแพลตแพลตฟอร์ม ไลน์ ตัวเนี้ยเขาก็จะเข้ามาสอนเข้ามาให้คำแนะนำแล้วก็ให้เราสร้างแอปพลิเคชันบน ไลน์ กันเราก็ถือจุดว่าเรามีความแข็งแกร่งทางด้านแผนที่อยู่ละเราก็เลยเอาเรื่องของแผนที่กับประจวบกับตัวนั้นก็คือเป็นในช่วงของ
อืม
work from home ที่มีการอบรมออนไลน์กันทั้งหมดเลยนะครับตอนช่วงนั้น
ครับ
ก็เอาเรื่องของโรคโควิดตัวนี้แหละครับการระบาดของโควิดตัวนี้แต่ก็คือตอนนั้นทำแค่จังหวัดพิษณุโลกก่อนเพราะว่าคนเราค่อนข้างที่จะทีมเรามีอยู่
อืม
สี่ห้า คนอย่างเงี้ยเก็บข้อมูลก็ก็ใช้เวลาละแล้วก็มาบวกกับระยะเวลาการพัฒนาเขาให้เขาให้พัฒนาอยู่ประมาณสักสี่สิบแปดชั่วโมงประมาณเนี้ยในการแข่งขันให้กับตอนครั้งนั้นก็
อืม ครับ อืม
ก็ ใช้เวลาทั้งการเก็บข้อมูลส่วนหนึ่งแล้วก็พัฒนาอีกส่วนหนึ่งนะครับแบ่ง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 คนกันก็เลยตั้งชื่อว่า
อืม อืม
Away COVID ตอนนั้นนะครับที่นำเสนอแอปพลิเคชันตรงนี้ไป
อืม ๆ แล้วเป็นไงครับ ในช่วงแรก ๆ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ?
ช่วงแรกตอนนั้นเราทำกันอยู่ช่วงประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มีนานะครับปล่อยให้คนเขาใช้แล้วก็เริ่มแชร์กันเริ่มแชร์กันในเฉพาะจังหวัดนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็แชร์ให้ให้คนรู้จักแชร์ให้ทีมที่เขาเขาก็ใช้แล้วก็มี
อืม ครับ อืม ครับ
feedback กลับมาแล้วก็อาจจะมีในส่วนของที่เป็นการปรับปรุงนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทีเนี้ยฟีด
ครับ
feedback ที่กลับมาค่อนข้างเยอะก็คืออยากให้ทำข้อมูลจังหวัดอื่นๆรอบข้างด้วยอะไรเงี้ยแบบเก้าจังหวัดภาคเหนือตอนล่างเราอะไรเงี้ย
อืมๆ ครับ
ก็เลยแบบก็เลยกลายเป็นว่าต้องหาคนมาอัปเดตข้อมูล real time หรือไทม์ไลน์ต่างๆในสมัยแต่ก่อนตอนนั้นก็ก็เริ่มเก็บกันมากขึ้นแล้วก็โอ้โหก็คือตอนแรกตัดสินใจว่าจะทำแค่พิษณุโลกมั้งแล้วเราแบบเอาไปมาก็คือคือ
โอ้ อืม
request เยอะแล้วเราก็บอกในในไหนๆเราก็ทำตรงนี้ขึ้นมาแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าคุยกับทีมว่าลองขยายก่อนขยายเอาแค่แบบเก้าจังหวัดก่อนอะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะเริ่มเก็บข้อมูลพอเราเก็บข้อมูลไปสักพักมันมันก็มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่ามันเหมือนกับใช้เวลาเนาะใช้ใช้เวลาแล้วก็ใช้ทั้งแรงงานอะไรเงี้ยครับแต่ทีเนี้ยพอเก็บไปสักพักหนึ่งมันเริ่มเป็นการเป็นรูทีนในส่วนของของของเนี้ย
อืม ครับ อืม
มันมันจะเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าการเก็บข้อมูลแล้วก็การจัดการข้อมูลเนี่ยมันมันเก็บยังไงได้เร็วแล้วก็
อ๋อ อืม
ทันต่อเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นก็พี่อ้นนะนะพี่ชานนท์ก็จะเป็น
ครับ ครับผม
ตัวหลักเลยในในการที่ที่อัปเดตข้อมูลตรงนี้นะครับ
อ๋อ ครับ อืม ก็เหมือนกับว่าเราเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็ทำกันไปด้วย ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
อืม ๆ น่าสนใจมากครับ เอ่อ แต่ว่าเนี่ยผมว่าการ change คือผมไม่แน่ใจว่า Mappedia เนี่ย
ครับ
ในเบื้องต้นก็คือเป็น Developer กัน ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับแล้วพอมัน change มาเป็นแบบการทำเพื่อสังคม ผมว่าการแอปพลิเคชันที่ทำโควิดเนี่ย คือในใจพวกพี่ลึกๆอยู่แล้ว รู้ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างตามมาแน่นอนนะครับ ทั้งเรื่องของการเป็นเปลี่ยนตัวเองไปทำแบบไม่แสวงหากำไรต่างๆนะครับ
ใช่
ณ ตอนนั้นน่ะผมอยากให้เล่าบรรยากาศที่พวกพี่คุยกันให้หน่อยให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นที่บอกว่าเอ้ยเราจะมาทำเพื่อ โควิดสิบเก้า กัน
ตอนที่เราคุยกันณตอนนั้นนะครับ
อืม
เราเรา work from home กันแล้วก็ไม่ได้เข้าในออฟฟิศนะเพราะว่าตอนนั้นก็คือมีคำสั่งก็ให้ให้ work from home เราก็
อืม
คอกันอยู่อยู่แต่ละบ้านอะไรเงี้ยแต่ทีนี้
ครับ
จุดเปลี่ยนที่เราตัดสินใจที่ที่จะทำตัวนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าอ่าหนึ่งก็คือเราอยากจะให้ ให้รู้ว่าเอ่อ Mappedia เนี่ยก็คือ มีความสามารถในในในส่วนของการทำข้อมูล
ครับ
หรือการทำเว็บแอปพลิเคชันหรือแอปพลิเคชันต่างๆตรงนี้ ที่สามารถที่จะนำเสนอข้อมูลในในรูปแบบอีกอีกมุมมองหนึ่งให้ทุกคนเข้าใจในในส่วนของการการแสดงข้อมูลบนแผนที่ซึ่งซึ่งแตกต่างจากการทำแอปพลิเคชันที่โชว์เป็นตัวเลขหรือโชว์เป็นกราฟเป็นตารางอะไรพวกนี้แต่เราจะให้เขาเห็นว่า
ครับ
แผนที่เนี่ยมันน่าจะเอามาประยุกต์กับเรื่องของ พวกโรคระบาดหรือพวกอะไรพวกนี้ได้แล้วก็
อืม
ในเรื่องของ ตำแหน่งที่เราอยู่ก็คือ location หรือการแชร์
ครับ
location อะไรต่างๆตรงนี้ก็อยากจะให้ทุกคนรู้ว่า เทคโนโลยีด้านแผนที่เนี่ยไม่ได้อยู่ไกลตัวของของคนที่ที่เขาใช้ mobile application หรืออะไรเลย ก็อยากจะให้เห็นว่าการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบใหม่แล้วก็
อืม
เรา เราเหมือนกับว่า หนึ่งก็คือในส่วนที่แบบอันนั้นเนาะแล้วก็สองก็คือ จริงๆก็คือใจใจหนึ่งที่เราตัดสินใจออกมาทำทำในส่วนของ
อืม
Away COVID ในส่วนนี้ก็คือเราไม่เราไม่ได้คิดในเรื่องของที่จะเป็นผลกำไรหรืออะไรเลยเพราะว่าอันนี้ก็คือยอมรับว่าเราเข้าเนื้อในส่วนของของของ
อืม
infrastructure ต่างๆในส่วนของการเช่าข่าวหรืออะไรพวกนี้นะครับ
ครับผม อืม
แต่เราแค่ ตั้งไว้ว่าใน Mappedia เราก็คือนอกจากที่เราจะ มีมีกำไรในส่วนของการทำงานหรือการรับพัฒนาแอปพลิเคชันเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งละแต่อีกส่วนหนึ่งเราน่าจะมีส่วนหนึ่งที่จะ
ครับ
คืนไปกับให้กับสังคมบ้างอะไรเงี้ยนะครับในส่วนหนึ่งประมาณนั้น
อืม อืม ๆ โอเคครับ
ครับ
น่าชื่นชมมากเลยครับ <chuckles> โอเค อ่ะ แล้วอย่างนี้เล่าให้ฟัง โฟลว์ของการทำงานหน่อยได้ไหมครับ นอกจากตัวแอปพลิเคชันที่ ที่เก็บแท็กต่างๆนานาแล้วเนี่ย พวกพี่ส่งงานกันยังไงบ้างครับ แบบใครทำหน้าที่อะไรกันบ้าง นะครับ
ปกติแล้วหลักๆในทีมเราจะมี แบ่งออกเป็นทีม dev กับทีมข้อมูลหลักๆคือสองทีมนะครับแล้วก็จะมีย่อยในนั้นเนี่ย ปกติแล้วทีม dev อ่ามันจะเป็นหนักช่วงพัฒนาตอนแรกที่เราจะต้องสร้างแอปขึ้นมาแล้วก็
ครับผม
ดูแลไม่ให้มันล่มหรือว่าให้มันมันช้าลงกับผู้ใช้งานเยอะๆอย่างเงี้ยครับหลักล้านต่อวันแต่ว่าเราก็พยายามทำให้มันแบบ
อืม
ลื่นก็คือถ้าจะสังเกตเข้ามาแล้วแอปมันจะลื่นตลอดอย่างเงี้ยอันนี้เราดูแลตลอด
ใช่ครับใช่
ครับ
อืม อืม
อันนี้ส่วนหนึ่งที่จะเป็นงานหนักของ dev แล้วก็พัฒนา feature อะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนอีก ส่วนหนึ่งที่เป็นของพี่ชนนท์เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ชนนท์เล่าในเรื่องของการจัดการข้อมูลก็ได้ครับ
ได้เลยครับ
ก็การจัดการข้อมูลใช่ไหมครับ ก็ช่วงแรกเราก็จะงงหน่อยแล้วก็จะไม่รู้ว่า
ครับผม
ข้อมูลของผู้ป่วยหรือไทม์ไลน์ผู้ป่วยนะครับอยู่ที่ไหน
ครับผม
สักพักทำมาสักพักเราก็จะเริ่มรู้แล้วครับว่า ของประกาศของกระทรวงหรือของสาธารณสุขแต่ละจังหวัดนะครับก็จะมีประกาศไทม์ไลน์ผู้ป่วยอยู่ ทีเนี้ยเราก็จะสามารถที่จะไปจับเอาตัวไทม์ไลน์นะครับ
อืม
มาพอตเป็นตำแหน่งบนแผนที่ แต่มันจะมันจะเสียเวลานิดนึงครับก็คือ
อืม
ในแต่ละไทม์ไลน์ครับมันจะมีแค่บอกแค่ว่าสถานที่นี้ มีใครไปมั่งวันไหนเงี้ยครับ ซึ่งเราต้องมาไล่ทำเป็นทีละทีละจุดครับเป็น
ครับผม
manual ทีละแผ่นทีละแผ่น
โอ้โหทำแมนนวล
ซึ่งก็จะเสียเวลานิดนึง
ทำทุกวันเลยเหรอครับ
ทำทุกวันครับ
ข้อมูลแบบนี้ โอ้โหสุดยอดมากพี่ <chuckles>
ก็มาระบาดรอบสองนะครับก็จะโชคดีนิดนึงครับผมก็คือจะมีน้องฝึกงาน
ครับผม
คอยมาช่วยหาข้อมูลที่เป็นพวกพื้นที่เสี่ยงนะครับ
อืม อ๋อ
ซึ่งทำให้ข้อมูลมันมันจะเหลียวทางมากขึ้น
โอเคครับ อืมอืมอืมครับ
ครับ
อันนี้ผมเห็นด้วยเพราะว่าผมเป็นหนึ่งในผู้ใช้งานของพี่ๆนะครับ คือเข้าไปเนี่ยข้อมูลก็มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ซึ่งผมอะอยู่ที่บริเวณบางแคครับพี่แล้วก็เปิดมาเนี่ยก็เห็นว่าตรงนั้นมันอยู่ใกล้ๆพวกสมุทรสาครต่างๆนานานะครับแล้วมันก็แดงกันเต็มไปหมดเลยจริงๆแอปพลิเคชันเนี่ย interface เบื้องต้นคือใช้งานง่ายมากนะครับ แล้วก็มีความแบบเข้าใจง่ายแต่ว่ามันจะมี pain เอ่ออย่างหนึ่งที่ผมเห็นเป็นกระแสในโซเชียลมีเดีย ที่ผ่านมานะครับเรื่องการเก็บข้อมูลพี่ นะครับข้อมูลที่ ผู้ใช้งานแอป ไลน์ ต้องมีการกรอกต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็มันก็จะมีกระแส negative มาบ้างที่บอกว่าเอาข้อมูลตัวนี้ไปใช้งานต่อณตอนนั้น ตอนที่มีข่าวพวกนี้ออกมาเนี่ยพวกพี่รู้สึกกันอย่างไรบ้างครับแล้วก็มีอาการท้อหรือว่า รู้สึกว่ามัน สิ่งที่ทำเพื่อประโยชน์ไปเนี่ยมัน สะท้อนกลับมาเป็นรูปแบบนี้เนี่ยมีวิธีการ build up กำลังใจกลับมาอย่างไงบ้างครับ
เอ่อ ต้องย้อนไปตั้งแต่ fake news รอบ รอบแรกเนาะ
ครับ
อ่าก็คือช่วงมีนาจริงๆเราเราเราปล่อย launch application ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
อืม
คือคนเข้าใช้ หนึ่งจุดหก ล้าน ปึ้งเข้ามาพอดีเลย ไอ้ หนึ่งจุดหก
เยอะมาก
ล้านเนี่ยก็เกิดจากการแชร์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจริงๆต้องต้องก็คือทีมทีมนักพัฒนาเราก็คือพยายามพัฒนา
ครับ
ยู ไอ ให้ให้มันใช้ง่ายแล้วก็ใช้กับทุก ทุกช่วงอายุวัยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม
ก็เลยแบบก็เลยแบบคนก็เลยเริ่มแชร์เยอะแล้วว่าเพราะว่าแค่กดดูปุ๊บก็รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยทีนี้คนคนใช้เริ่มเยอะแชร์เยอะมันเกิดไอ้ที่อย่างที่บอกก็คือเหมือนกับ
อืม
fake news ขึ้นมาว่าเราเป็นเหมือนกับอ่ามิจฉาชีพเนาะเพื่อที่จะดึงเอาข้อมูลหรืออะไรต่างๆเนี่ยตอนนั้นนี่อ่า
อืม อืม
เขาเรียกว่าช็อกช็อกช็อกกันทั้งทีม
อืม
แล้วก็
อืม
เอ่อ ประมาณสักสองคืนนะครับที่โทรศัพท์เข้ามาสายโทรศัพท์เข้ามาตั้งแต่กี่โมงเนี่ยตั้งแต่เจ็ดโมงยันเที่ยงคืนนะทุกวันทุกวันคือเขาโทรมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นมันจริงหรือไม่จริงอะไรครับเพราะว่าเหมือนกับว่าคนที่แชร์ไปเนี่ยเขาก็โดนด่ากลับมาว่าแชร์มาทำไมเนี่ยไอเนี่ยมันคือมิจฉาชีพในการที่จะหลอกเอาตังอะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม อืม เออ
ตอนนั้น
ครับ
เราเราโดนในส่วนของตรงนี้เยอะมากในใน part แรกซึ่งตอนนั้นเราเราไม่เราไม่ได้มีได้ ไม่สามารถที่จะเหมือนกับว่าอ่าเหมือนในรอบสองนี้ก็คือยังยังมีหน่วยงานต่างๆเขามาคอยช่วยว่าไอเนี้ยไม่จริงไอเนี้ยมีออกรายการมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็น
อืม
ก็จะถือว่าเป็นอีกอีกตัวช่วยหนึ่งที่ที่เขาช่วยในการในการที่จะเหมือนกับว่า อ่ายืนยันว่าเราอ่ะไม่ได้เป็นมิจฉาชีพอย่างนั้นจริงๆแต่ตอนแรกนี่ก็คือว่าโหหมดกำลังใจเยอะมากแต่ละทีม
อืมใช่ไหมครับ
รู้สึกว่าแบบ ท้อครับ
อืม
อ่า แทบจะเหมือนกับมันตอนนั้นคือเราเรากินอะไรไม่ลงเลย
โอ้ครับเข้าใจความรู้สึกได้เลยครับ
<laughs> เออ หลายๆเลยครับ ใช่ครับ
อืมเพราะว่าด้วยด้วยความที่แอปมินิแอปพลิเคชันตัวเนี้ยมีคนตามเป็นล้านอยู่แล้วอะผมว่ากระแสที่เข้ามาแล้วก็กระแสที่สะท้อนกลับไปมันเยอะแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ ครับ
อืม
ครับทีนี้ต้องลองให้ธีรยุทธ์เล่าให้ฟังกันเลยครับในส่วนของไอตัวกระแสตรงนี้ครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีมีมุมมองมีเอ่อเขาเรียกว่าสิ่งที่ ที่อยู่ในใจมันต้อง สู้สู้มันให้ได้นะครับประมาณนี้
เออครับอยากฟังมากเลยครับ
เดี๋ยวผมเล่าเล่าในเชิงเทคนิคก่อนดีกว่า เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยหลายคนมันจะกังวลว่าเราจะไปเก็บข้อมูล
ได้ครับ
ก็คือในเบื้องต้นก็คือแอปตัวเรามันอยู่ใน ไลน์ ไลน์ Application ก็จะเป็นพวกไลน์
ครับผม
เอ พี ไอ ซึ่ง แน่นอนว่า ไลน์ เขาไม่ให้ข้อมูลส่วนบุคคลกับทาง บุคคลอื่นอยู่แล้ว อันเนี้ยก็เป็นข้อตัวหนึ่งที่ที่เราไม่สามารถไม่สามารถไปแฮ็กคนอื่นได้นะครับ
อืม
ก็คือเราข้อจำกัดอยู่กับไลน์
อืมอืม
ไลน์ ก็โปรเทคข้อมูลบุคคลทุกอย่างอยู่แล้วครับ
ครับผม
เราไม่เอาเอาไปไม่ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคนใช้งานเนี่ย เราไม่ไม่ต้องสมัครครับ ไม่ต้องสมัครสมาชิกหรือว่าอะไรเงี้ย อย่างเช่นคุณแค่แอดเพื่อนมา
อืม
คุณก็กดได้เลย อันนั้นก็ก็คือเราก็ไม่ได้กลับดักเก็บข้อมูลเขา เขาไม่ต้องมากรอกชื่อที่อยู่อะไรพวกนี้
ครับผม
อันอันเนี้ยเขาไม่ต้องกรอกสักอย่างเลย
อืม
อันนี้เขาก็ไม่ต้องกังวล
มันไม่มีข้อมูลเชิงลึกอะไรเลยใช่ไหมครับที่ตอนที่กรอกอืมอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ เราก็เลยทำเป็นตัวนั้นไป
อืม
ส่วนส่วนข้อกังวลที่ว่าเราเจอรอบสอง พอดีเราเจอรอบแรกมา เราเราหนักไปตอนรอบแรกแล้ว พอมารอบสองเราก็ก็เลยไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว
ครับผม
เพราะเราเจอมาแล้ว
อืมอืม
ซึ่งมันเป็นข่าวเก่ารูปเก่าอะไรเก่ามาเลยก็คือคนทำมันก็ไม่ได้ทำใหม่มา <laughs> มันไปเอารูปเก่ามา
<laughs> เอามา reuse อีกทีหนึ่งใช่ครับ
ใช่ครับ
<laughs> ไอ้รอบสองที่ก็บอกว่าเป็นเรื่องแบบขำมากขึ้นถูกต้องไหมครับแต่หลังจากผ่านมาแล้ว
ใช่มันก็เลยเป็นเรื่องโจ๊กๆกับเรามันมันก็ผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าคือมันมีฐานผู้ใช้ของเรา
ครับผม
คือเขาใช้มาตั้งแต่ช่วงตั้งแต่เกือบปีครับ เขาก็
อืม
มามายืนยันได้อีกทีหนึ่งว่าโอเคเขาใช้มานานแล้วนะ มันไม่เคยมีการเคสที่เป็นหลอกเนี่ย
ครับ
โอเค เราก็
อืมอืม
สบายใจรอบสองเราก็จะทำงานได้ดียิ่งขึ้น
ครับ
<laughs> ก็คือไม่ค่อยมีคนมากวน
อืม ไม่ก็
<laughs> ครับ
ยินดีด้วยครับพี่พี่
ครับผม
<laughs> แล้วอย่าง เออแล้ว feedback ล่ะ แบบว่ามีคนมาให้กำลังใจกันเยอะไหมครับนอกจาก negative แล้วเนี่ย
เอ่อผลลบน้อยครับ ส่วนใหญ่คนจะมาให้กำลังใจเยอะเยอะกว่า
อืมอืม
ครับเหมือนแบบว่า
มีแบบเคสที่แบบประทับใจมากเลยไหมครับอยากให้เล่าให้ฟังบ้างไหม
มันก็มีแบบลูกๆหลานๆอย่างเงี้ยนะ เอาเอาแบบก็เอาไปให้พวกพวกพ่อแม่เขาใช้อะไรเงี้ย เราก็ happy มันมาพิมพ์มาโอ้ใช้กันทั้งบ้านเลย แดงทั้งบ้านเลยอะไรเงี้ย เราก็ป้องกันตัวกันไป
แดงทั้งบ้าน <laughs> ครับ
เปิดมาบันเทิงเลยอย่างเงี้ยจุดรอบตัวเลยโอเคเราก็ก็โอเคเขาจะได้แบบมีเครื่องมือในการป้องกันตัวนิดนึงไม่ใช่แบบว่าโอ้คือมันบางคนไม่ตามข่าวสารอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็จะไม่รู้ว่ารอบๆบ้านเขามีจุดเต็มไปหมดอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับผม
คือมันควรจะป้องกันนิดนึงอะไรเงี้ยครับจะใช้ชีวิตแบบปกติก็ไม่ได้ละอันนี้ตอนนี้เราก็อยากจะเป็นเครื่องมือส่วนนั้นไป
ใช่ใช่ อืมอืม
ซึ่งก็โอเคครับ
อืม ใช่ครับผมว่าทำสำเร็จนะครับเพราะว่าตอนแรกผมเองก็ไม่ได้ ไม่ได้กังวลกับโควิด สิบเก้า บริเวณรอบบ้านขนาดนั้นแต่พอโหลดแอปขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วเปิดขึ้นมาแล้วมันแดงขนาดนี้เนี่ยผมไม่ค่อยกล้าออกไปไหนเลยครับพี่
ครับ ใช่ครับมันก็ควรอยู่กับบ้าน
<laughs> ใช่ครับใช่ก็ดีครับดีเอ่อแล้วในแง่ของ innovation ล่ะหมายถึงว่าพวกพี่จะทำงานเป็น dev ต่างๆนานาแล้วก็อยู่กับการ tracking ข้อมูลที่เป็นแบบ big data นะครับ เอ่อพี่คิดว่าแนวโน้มโควิด สิบเก้า ในอนาคตเนี่ยจะมีอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหน แล้วก็คิดว่า เอ่อแอปพลิเคชันตัวเนี้ยจะพัฒนาต่อไปในรูปแบบหรือว่าทิศทางใด ในอนาคตบ้างครับ
ไอ้ตัว Away COVID เราจริงๆเราก็ ก็มีแผนว่าเราจะปรับ หรือ move ในไปในส่วนของที่เป็นหลังจาก โควิดซาอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆไอ้ตัวไอ้ตัว
อืม
post COVID เนี่ยเราก็มองไว้อยู่ว่าเราเราจะทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ก็คือที่เราจะพยายามทำก็คือในเรื่องของ ที่เป็นในส่วนของ ระบบคัดกรองในครอบครัวหรืออะไรเงี้ยนะครับที่ที่จะเหมือนกับว่า
อืม
ถ้าจำเป็นจะต้องออกจากบ้านไปจริงๆเนี่ย มันน่าจะต้องมีมี
ครับ
คล้ายๆกับพาสปอร์ตที่ที่ที่จะยืนยันอันนี้ตอนนี้ที่ที่เรากำลังที่เรากำลังคิดอยู่ก็คือเรากำลังจะร่วมกับในส่วนของกรมอนามัยหรือในหน่วยงานของรัฐในในใน part ที่ที่เป็นกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะร่วมมือกันได้ก็ในส่วนของของการ
อืม อืม
พัฒนาในส่วนของระบบคัดกรองนะครับแล้วก็ที่จะมาเชื่อมกับตัว
ครับ
Away COVID ของเรานะครับ
อืมอืม
อีกส่วนหนึ่งถ้าแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าใน ใน part ของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะหายไปจากจากบ้านเราหรือเปล่าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มีตรงนี้มันก็จะประยุกต์ไปใช้กับในเรื่องของโรคอื่นๆได้อย่างเช่นไข้เลือดออกเงี้ยนะครับหรือพวกที่เป็นมาลาเรียอะไรพวกนี้เพราะไอ้พวกนี้มันมันก็สามารถที่จะให้ทุกคนเนี่ย
ครับ เออน่าสนใจครับ อืม
เหมือนกับว่า concern ตัวเองได้ว่าถ้าเกิดมี มีบ้านไหนหรือมีบริเวณไหนที่มีเกิดเขาเรียกว่าผู้ป่วยไข้ไข้เลือดออกใช่ไหมครับ ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันก็น่าจะมีการแจ้งเตือนแล้วก็หน่วยงานของรัฐอย่างเช่น
ครับ
อนามัยหรืออปตหรือเทศบาลอะไรพวกนี้นะครับเขาก็น่าจะไปฉีดเขาเรียกว่า
อืม
spreader เพื่อที่จะพ่นฆ่าเชื้อยุงลายอะไรตรงนั้นก็น่าจะเป็นประโยชน์อีกด้านหนึ่งสำหรับการที่จะไปประยุกต์ใช้กับกับกับอีกโรคทางระบาดวิทยาอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม
อืมอืม อืม จริงจริงครับมันสามารถเอาไป implement กับอีกหลายโรคได้เลยนะครับผมก็เห็นโอกาสตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วอันนี้ผมว่าถือว่าเป็น prototype แรกที่ดีนะเพราะว่าภาพมันเป็นที่ประจักษ์ในวงกว้างว่ามันสามารถใช้งานได้แล้วก็เห็น
ครับ อืม
เห็นกันชัดเจนจริงๆว่าเรา track tracking ได้
ครับ
จากหน่วยงานเอกชนด้วย จากสตาร์ทอัพด้วยอืมน่าน่าสนใจจริงๆครับในอนาคต แล้วพี่ๆเคยคิดไหมว่ามันจะมาถึงจุดนี้เอา Away โควิดเนี่ย
เอ่อ ตอนที่เราทำกัน วันแรกที่เราปล่อยปล่อยจากแอปพลิเคชันเนี่ยเราตั้งเป้าไว้จุดสูงสุดของเราคือ หนึ่งแสนคนเนาะ
โอ้
เออเราเขียนขอบคุณไปที่ หนึ่งแสน ถ้าถ้าเกิดเห็นเห็นในในในเพจ Mappedia นะครับถ้าเกิดย้อนไปปีปีที่แล้วอะไรเงี้ยคือเราตั้งเป้าจริงๆก็
<laughs> ครับ
หนึ่งหนึ่งแสนนี่คือแบบจุด max สุดแล้วแบบโอ้โห คือเราเราทำแอปพลิเคชันกันก่อนหน้านี้ก็คือเป็นแอปพลิเคชันทางด้านแผนที่อะไรต่างๆนะครับก่อนหน้านี้เราก็ทำเรื่องของแอปพลิเคชันทางด้านยุงลายอะไรเงี้ยแต่เราใช้ก็คือทำผ่านแอปพลิเคชันบน Android หรือบน iOS อย่างเงี้ยนะครับแล้วคนคนใช้งานหรือคนติดตั้งเนี่ยยังไม่ถึงร้อยคนเลยแบบสิบคนแทบจะนับได้เลยว่าแบบคน
อืม ครับ อ๋อ
add เข้ามาใช้แอปพลิเคชันเราเนี่ยหรือโหลดลงลงลงเครื่องเขาอะนะครับน้อยมากเนี่ยเราก็รู้สึก
อืม ครับ
ว่าถ้าเกิดแสนหนึ่งนี่ก็จุดสูงสุด max ละอะไรเงี้ยครับตอนนั้นนั่งคุยกันก็คือว่าถือว่ามาไกลมาก
ครับ
อ่า
อืม
นุ้ยลอง ลอง พูดเพิ่มเติมอีกก็ได้ว่ามันมีอะไรที่แบบใน part ที่แบบของนุ้ยบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
ตอนแรกเราเราตั้งคือเราก็ไป เหมือนไปค้นหาก่อนว่าอ่ามีใครที่ทำแอปเกี่ยวกับแนวแนวนี้บ้างอย่างเงี้ยครับ แล้วเพื่อดูยอดยอดเขาว่าเขาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเราจะประเมิน
ครับผม
user ว่าจะใช้เท่าไหร่ คือมันก็จะมีหลายหลายหลายหน่วยงานที่ทำเหมือนกันแอปเกี่ยวกับโควิดอะครับที่เป็น
อืม ครับผม
ไลน์ bot ก็มันจะอยู่ประมาณหลักหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ที่เป็นเฟนนะครับก็อยู่ประมาณนี้เราก็คิดว่าโอเคน่าจะมีคนใช้ประมาณนี้แหละแต่
อืมอืม ครับ ครับ
พอมันขึ้นแสนหนึ่งเราก็ตกใจ สองแสนแล้วก็ล้านหนึ่งอะไรเนี่ยเราก็
อืม
โอเคแล้วเราต้องมาดูเรื่องเซิร์ฟเวอร์ละ <laughs> เราต้องมามุ่งเป้าตรงนี้แล้วเพราะว่า
<laughs>
คนมันใช้เยอะช่วงนั้นนะครับ
อืมอืม
ทีนี้เราก็ต้องมามาจัดการเกี่ยวกับข้อมูลอะไรเงี้ยจนเยอะขึ้นซึ่งก็หนักอยู่
ครับ
ครับ
อืมพี่นุ้ยน่าจะกังวลในเรื่องของการ develop ต่อไปเรื่อยๆถูกต้องไหมครับเพราะว่าเป็นคนที่ต้องดูแล
ใช่ครับ
Cloud Server ต่างๆนานา
ใช่ครับเราเราต้องดูทั้งทั้งตัวแอปไม่ให้มันล่มด้วย
นะครับ
ก็คือจากที่เห็นก็คือแอปเรายังไม่ไม่ได้ล่มขนาดผู้ใช้บ่นนะครับก็คือเราเราเรา
อืม ครับ
ทุ่มมากับตรงนี้เยอะพอสมควรที่จะให้มันใช้งานได้อยู่ตลอดเวลา
อืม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 
อะไรเงี้ยครับ
real time มากทุ่มเทตลอดเวลา นะครับ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วแล้วพี่อ้นพี่อ้นล่ะครับ
ครับ ก็จริงๆแล้ว ก็จะ มันก็มามามาไกลมากเลยครับก็พยายามทำแบบ
อืม
ข้อมูลให้เป็นเรียลไทม์มากที่สุดเนาะเพื่อที่แบบจะได้ทุกคนจะได้ใช้นะครับ
ครับ อืมอืมอืม โอเคครับ อ่ะคำถามนี้ผมจริงๆผมตั้งใจจะถามกับ ทุกเกสที่เข้ามาในรายการ Society Detox นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่ามันเป็นคำถามที่อาจจะ ส่งต่อ เอ่อแรงบันดาลใจหรือว่าเรื่องบางอย่างเรื่องราวที่อาจจะส่งผลให้คนบางคนลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ที่มันช่วยสังคมนะครับเอ่อพี่ๆไล่เรียงไปทีละคนเลยละกันนะครับตั้งแต่พี่ พี่ชัยเลยก็ได้นะครับเอ่อ พี่คิดว่าสังคมจะดีได้นะตอนเนี้ย สังคมจะดีขึ้นได้มันควรเริ่มจากอะไรเป็นอย่างแรกครับ
ในมุมมองของผมน่าจะเริ่มจาก ตัวเราเองก่อนนะครับ
อืม
ผมว่าผมว่า ใน mindset เราในความคิดของเราเนี่ยว่า ว่ามันน่าจะต้องเริ่มเริ่มเริ่มจากที่ตัวเราก่อน
ครับ
เรามองว่าเราเรามีความสามารถอะไร ผมเชื่อว่า
อืม
ทุกๆคน มันจะต้องมีความเรียกว่าจุดแข็งของตัวเองหรือความความเก่งในแต่ละด้านของตัวเองอยู่แต่เพียงแค่เรา
ครับ
เราต้องเอาจุดที่เรามีความเด่นหรือจุดเด่นของเราหรือความสามารถของเราเนี่ย เอา
อืม
พยายามดึงมันออกมานะครับดึงมันออกมาเพื่อจะทำอะไรบางอย่างคืนไปให้กับสังคม ไม่เราไม่ต้องคิดว่า
อืม
ทำให้มันเป็นแบบใหญ่โตก็ได้เราเรามองแค่ว่า ทำให้มันน้อยๆแต่ ผลตอบรับเนี่ย มันจะมามากหรือน้อยเนี่ยเราค่อยดูผลลัพธ์เองอีกทีนึงแต่ผมว่าเชื่อว่าถ้าเกิดเราเราคิดด้วยจาก
อืม
mindset ที่เราคิดแบบเนี้ยมันน่าจะทำให้สังคมอ่ะ มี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 ความที่เป็นน่าอยู่มากขึ้นแล้วก็
อืม
เหมือนกับว่าสังคมก็จะ รักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อืมโอเคครับ แล้วพี่ชัยล่ะครับ
โอเคครับสำหรับผมก็ก็น่าจะคล้ายๆกันมันก็ต้องเริ่มกับที่ตัวเราก่อนนั่นแหละครับ
อืม อืม
แล้วก็ค่อยไปพัฒนาอย่างอื่นแต่เราก็เอาความสามารถของเราเข้ามา
อืม
จริงๆเราก็ทุ่มเทตรงนี้เพราะว่ามันมันไม่ได้มี
อืม
คือเราไม่ได้มองประโยชน์กับเรานะ ตอนเราทำครับเราก็มองประโยชน์กับคนอื่นกับครอบครัวเราหรือว่ากับกับญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเราจะใช้แชร์แชร์กันอะไรเงี้ยเราก็เอาความสามารถเราแล้วก็ดูจากสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ว่าเขายังขาดอะไรเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมันยังขาดเทคโนโลยีเกี่ยวกับทางด้านโควิดคือมันใหม่กับเราครับแล้วมันไม่มีเครื่องมืออะไรเลยตอนนั้นมันไม่มีอะไรเลยนะครับที่จะมา
อืม ครับ
มามอนิเตอร์มาดูอะไรเงี้ย แล้วเราก็คิดกันแล้วก็ก็ไปดูดูจากหลายตัวอย่างก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ว่า
อืม
คือไอ้เครื่องมือที่เราทำมันน่าจะช่วยได้ คือน่าจะช่วยคนอื่นได้ด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยหยิบหยิบตัวนั้นเข้ามาทำแล้วมันก็สอดคล้องความสามารถพอดีอย่างเราเขียนแอปเราเขียนแผนที่อะไรเงี้ยเราก็เออมาแชร์ไปเลยก็ดึงขึ้นมาทำตัวนี้ไป
อืม ครับ อืม
ก็ ก็ไม่ได้คิดประโยชน์อะไรกับของเราก็คิดประโยชน์คนอื่นแล้วก็ไม่ได้หวังอะไรนะ
อืม
แต่แต่พอมันได้เสียงตอบรับอะไรเงี้ยมันมันก็โอเค
ครับ อืมอืม
เราก็จะมีกำลังใจทำยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ <chuckles> ดีครับ สุดท้ายครับพี่ นะครับพี่อ้น
จริงก็ก็ก็เหมือนกันนะครับผมก็เริ่มจากตัวเองนะครับแต่เราก็จะมองด้วยว่าประโยชน์ส่วนรวมมากกว่า
อืมอืม
ว่าว่าที่เราทำครับมีกับประโยชน์กับส่วนรวม แทนที่จะมามองแค่ประโยชน์แค่แค่เราอะครับ
อืมอืมอืมโอเคครับ ผมนะครับเอ่อ เป็นตัวแทน Mission To The Moon Media ละกันขอเป็นกำลังใจให้กับทีม Mappedia นะครับที่ออกมาทำบางอย่างเพื่อสังคม แล้วก็มันส่งผลช่วยเหลือผู้คนมากมายนะครับทั้งที่ออกมาพูดกับพวกพี่แล้วก็ไม่ได้ออกมานะครับ เอ่อผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย Mappedia เองรวมถึงตัวพวกพี่เองเนี่ยจะได้รับกำลังใจได้รับ พลังที่จะส่งต่อให้สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆออกมาให้สังคมได้เพิ่มเติมในอนาคตไปอีกนะครับ ก็วันนี้ผมว่าเราคุยกันครบถ้วนในหลายๆประเด็นนะครับแล้วก็ ดีมากเลยที่ได้มาคุยในมุมมองของความเป็นมนุษย์บ้างนะครับไม่ได้พูดถึงแค่แอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆนานาแต่ว่าผมอยากฟังในแง่ของจิตใจของพวกพี่มากกว่าว่าณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค ก็ยังไงผมขอขอบคุณพี่ทั้งสามท่านนะครับวันนี้ที่มาพูดคุยกับผมนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ Society Detox สังคมดีเริ่มที่ตัวเรา